เรื่องเล่าสงครามโลกเมื่อมันระเบิดถึงบ้านเรา แค่ข่าวสั้นๆบนจอทีวี จรวดข้ามมหาสมุทร ไม่มีใครสนใจ เพราะทุกคนคิดว่ามันไกลเกินจะมาถึง แต่วันรุ่งขึ้นมันมาถึงจริงๆ เปลี่ยนเช้าอันเงียบสงบ ให้กลายเป็นนรกทั้งเมือง คนล้มรถลุกเป็นไฟ ตึกพังใจคนก็พัง และตั้งแต่นั้นก็ไม่มีวันปกติอีกเลย คนธรรมดาไม่มีอยู่จริงในสงคราม แม่ถือมีดพ่อถือจอบ ทุกคนสู้ทั้งที่กลัว เพราะถ้าไม่สู้ลูกอาจไม่มีวันตื่นอีก ไม่มีตำรวจไม่มีความยุติธรรม มีแต่น้ำขวดสุดท้ายที่ถูกแย่งด้วยมีด คนฆ่ากันเพราะขนมปัง และเสียงร้องดังยิ่งกว่าเสียงปืน ท่ามกลางความเงียบของเมืองที่พังพินาศ ยังมีเสียงหนึ่งที่ไม่ยอมแพ้ เสียงเด็กคนหนึ่งตะโกนเรียกหาครอบครัว นั่นคือชีวิตท่ามกลางความตาย ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่แม้โลกจะพังทลายหัวใจของมนุษย์ยังยืนหยัด เพราะเราไม่เคยลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เราสูญเสียแต่คือคนที่เรายังมีอยู่ข้างๆ